ดีที่ชวนคุณผู้ชมไปตะลุยสวนพุทรานมสดวังน้ำเขียว นี่เป็นผลไม้เศรษฐกิจประจำอำเภอวังน้ำเขียวที่โคราชเลยนะคะ ของแท้ต้องรสชาติหวานกรอบอร่อย จะจริงอย่างที่ดีดี้พูดหรือเปล่าต้องตามไปพิสูจน์ให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เลยนะคะพุทรานมสดผลใหญ่อวบแน่นสีเขียวสด ผลผลิตจากไร่ประเสริฐพุทรานมสดตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีจุดเด่นอยู่ที่รสชาติหวานกรอบอร่อย มีให้เลือกทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ คุณประเสริฐเป็นเจ้าของไร่ประเสริฐพุทรานมสดก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพุทรานมสดในสวนเนี่ยก็จะติดสติ๊กเกอร์แสดงตัวตนอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ซื้อเกิดความสับสน และมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้จากสวน โดยเจ้าของยังท้าชิมนะคะว่าถ้าเป็นพุทรานมสดแท้เนี่ยต้องหวานกรอบอร่อยมากกว่าพุทราต่างถิ่น จึงเตือนลูกค้าให้ระวังในการซื้อด้วยนะคะ พร้อมกับเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าหลังสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะก็จะพักต้นพุทราราวสองเดือน จากนั้นก็จะตัดโค่นให้เหลือแต่ตอ หรือที่เรียกว่าการทำสาว ปลายเดือนตุลาคมก็จะทยอยออกผลผลิตให้เราได้เก็บเกี่ยวทุกปี ส่วนเคล็ดลับการรักษาคุณภาพพุทรานมสดได้นานนับสิบปีก็คือ เขาจะใช้นมและมูลของวัวมาบำรุงต้นพุทรานั่นเองนะคะ โดยใช้นมหมักสามสูตรเพื่อบำรุงต้นและสะสมตาดอกเร่งความหวานหอมกรอบตามช่วงเวลา ต้นทุนเฉลี่ยไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อไร่ สามารถทำเงิน แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อไร่เลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม หากใครสนใจสั่งซื้อพุทรานมสดแท้จากสวนประเสริฐพุทรานมสดที่นี่เขาขายกิโลกรัมละ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หรือติดต่อไปได้เลยค่ะ ตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook รวมไปถึงทางเบอร์โทรศัพท์นะ ไร่ประเสริฐพุทรานมสดของแท้ต้องที่นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ